A little bit pop.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาเมย์อยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเรื่องการประกอบอาชีพอาชีพหนึ่งในอเมริกาที่ทำรายได้ดีมากๆนะคะ เป็นอาชีพหรือธุรกิจที่ไม่มีวันที่จะตกงานเลยค่ะ แม้ว่าโลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดไหนนะคะ และอาชีพนั้นก็คืองานกระเบื้องค่ะ ปูกระเบื้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้องครัว ห้องน้ำ พื้นบ้านหรือกระเบื้องขอบอ่างอาบน้ำนะคะ งานที่จะพูดถึงก็คือผนังกั้นน้ำมันห้องครัวหรือ backsplash ค่ะ งานนี้เป็นงานที่มีความต้องการสูงที่บริษัทสร้างบ้านหรือผู้บริโภคอย่างเราๆต้องการที่จะ make over บ้านเพื่อที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ
Wow, that's beautiful.
เมื่อเป็นงานที่ตลาดต้องการมากๆเนี่ย บางทีเราจะต้องคอยคิวเป็นเดือนๆ หรือเมื่อตกลงมาทำแล้วทำได้ครึ่งๆกลางๆ แล้ววิ่งไปทำให้ที่อื่น จนกว่าเขาจะกลับมาทำต่อให้เราค่ะ
Very good job, guys.
ที่เราเห็นนี้คืองาน install countertop ค่ะ เป็นงานของผู้รับเหมาอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเราจะไม่พูดถึงนะคะ
So you're gonna put the stove back in place. Okay.
We need to wait till we get it down because it's gonna be a whole lot different. You know what I mean?
Yeah. I like a little bit pop.
I mean, if you know how to do the job, if you don't know what you're doing, then that ain't gonna be good.
Yeah, we have Yeah, I mean the big pieces is better than small.
Oh yeah, because it's
Yeah.
No, the small pieces is better.
Oh, you think?
Yeah, a lot better.
Mm.
The cuts are hard to.
This one hard to cut?
Yeah,
นี่คือการติดตั้งผนังกั้นน้ำมันหรือ backsplash นะคะ ที่เราจะพูดถึงว่ารายได้งานนี้ดีมากๆเลยค่ะ ช่างมีหน้าที่ตัดกระเบื้องนะคะ มีหน้าที่ตัดกระเบื้อง
It's a lot better price.
แล้วก็ ติดตั้งอย่างเดียว อย่างอื่นเจ้าของบ้านซื้อหมดเลยค่ะ
Pretty easy to install, right?
Nah, well, you see, easy. No. <laughs> They're not gonna tell you it's easy.
You guys want water or anything?
We're good, thank you.
Okay.
Thank you very much. Appreciate it.
What else you guys do? Car moving or no?
Yeah, come on in.
Not really.
No. Yeah, take me too much time. I tell you husband.
Uh-huh. The floor tile?
Yeah, I got someone to help me to do that too.
Uh-huh.
But right now I don't have time because I have too many houses to fix.
Oh, I see. That's good.
Yeah.
That's good money.
A little bit.
<laughs>
คุณผู้ชมคะ งานติดตั้งกระเบื้องนี้นะคะ ช่างใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านิดหน่อยค่ะ และเราก็จ่ายเข้าไป 1,000 เหรียญถ้วนๆค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 32,000 กว่าบาทค่ะ
I have only Diet Coke. I don't have regular Coke. You want Diet Coke? I have it.
คลิปนี้หวังอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์หรือแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางมาทำธุรกิจ หรือทำมาหากินที่อเมริกานะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ